สวัสดีคุณผู้ชมเราวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในช่องโอ๊ตเอ็น game กันเหมือนเดิมนะครับผม แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันใน game A Dusty Trip กันนั่นเอง ซึ่งวันนี้สิ่งที่ผมจะทำก็คือ การไปให้ถึง 10,000 เมตรนั่นเองนะในด่านทะเลทรายนะ แล้วก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาคือนี่ภารกิจฟรีอีกแล้วว่าหา dog tag ป้ายชื่อว่าเรายังหาไม่เจอสักอันหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ต้องลองไปดู ด่านทะเลทรายคนเดียว ไปถึง 10,000 เมตรกันเลย เมื่อผมก็ได้พบว่ารถตู้มันเร็วมากเลย เพราะฉะนั้นเราก็ใช้รถตู้นั่นเอง เดี๋ยวจะใส่ อ๋อ อ๋อ รู้สึกกระตุกเป็นอย่างมาก เพจ game อีกแล้ว โอ้ย โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก อะไร โอเค ซึ่งในการเพิ่มความเร็วของรถตู้นั้น ใส่รถธรรมดามันก็เร็วอยู่แล้วแต่ว่า ใส่ล้อใหญ่เข้าไปมันจะเร็วมากกว่าเดิม อยู่ไม่ติด ใส่ที่กันชนเข้าไปด้วย ก็ใส่อันนี้ด้วยกัน บักอีกแล้วบักอีกแล้ว yes sir แล้วก็ประตู ใส่เข้าไปเลย ประตู ตูหลัง เราจะไม่เอาอะไรเปยเลยเพื่อความรวดเร็ว เราจะไม่ได้เอาอาหารอะไรไปเลย เครื่องยนต์ มันอยู่ข้างในเราใส่ทะลุได้ใช่ไหม นี่ไงใส่ทะลุเลย ชี้ ติด ดีแต่หันไปมองก่อนไม่งั้นหลุดมือแน่ๆเลย โอเคแค่นี้เราก็พร้อมเดินทางนะ รวดเร็วสุด แต่ว่าเราต้องเติมน้ำมันก่อน เรียบร้อย ทีนี้เราก็ไปกันได้เลยคุณผู้ชม skin รถใหม่ skin สีดำ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปกันเลยฮะ แค่ใส่ล้อธรรมดามันก็เร็วพอนะ ใส่ล้อใหญ่มันเร็วมากขนาดไหนมาดูกัน ส่วนเรื่องการแวะก็อาจจะแวะบ้างไม่แวะบ้างนะเพราะความรวดเร็วในการไปถึง 10,000 เมตรนั่นเอง เพราะว่า 5,000 เนี่ยมันไปได้แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรมาขัดขวางกัน บ้านนั้นรูปทรงอย่างงี้อาจจะมีของดีอยู่ โอ้ยยังไกลเลย อย่างงี้สิ ในกระเป๋าเรามีอะไรบ้าง ที่ดันรถ งั้นเอาดาบคาตานะไปแล้วกัน โอ้ไม่หรอก3ตัวเหรอพี่ ไม่เป็นไร เราไม่หวั่น เพราะว่าดาบคาตานะมันแรง อ๋อ แป๊บนึงนะคุณผู้ชมครับ มันแทงไม่ได้ แทงแล้ว แทงแค่นิดเดียวเอง เลื่อนหน้าจออย่างมัวโซตัวเหลง มันก็จะโดนเด็กครับคุณผู้ชม แตก ส่วนบนนั้น หาย มีคอมเมกไม่เจอป้ายชื่อเลย แล้วก็มีของให้กิน ออก เอาตรงนี้ไม่มีอะไรทั้งนั้นไปต่อ เรียบร้อยแล้ว อ้าย กดบวกแล้ว โอเคไปเลย ไปกันเลย มีก้อนสี่เหลี่ยมอยู่นั้น ก้อนสี่เหลี่ยมที่หน้าที่นั่นจะเป็นบ้าน ไปเลย ว่าไปช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเจอร้านลุง แดน นั่นไงพูดปุ๊บมาปั๊บเลยคุณผู้ชม พูดปุ๊บมาปั๊บ อ๋อ ดีฟก่อน มี64ซื้ออะไรได้มั่ง เราไม่มีไม้เลยเราขโมยไม่ได้ต้องไปอย่างสันติ อูซี่ราคาอะไร Oh my god ขึ้นราคา เดี๋ยวนะ300ดีเซลMy god ไปต่อเลยว่ะ ไม่น่าจะมีประโยชน์แล้ว นะ ทางนี้ ชุบ นั่นคืออะไรไปกันเลยคุณผู้ชม <gasps> มีไฟ ตู้อีกแล้วตู้สุ่ม99เหรียญ ไม่มี พายุนี่มาไม่ต้องกลัวครับฟ้าไปเลย เพื่อความรวดเร็วที่ต้องไปถึง 10,000 เมตรให้ได้ 10,000 เมตรห้ามตายแม้แต่รอบเดียว อ้าว ไม่มีอะไรหล่นใช่ไหมเอาจริงมันก็ไม่มีอะไรหรอกมันก็มีแค่เครื่องยนต์หม้อน้ำล้อแค่นั้นที่สำคัญ ขับฝ่าไปเลยยังไม่ต้องแวะโอ้ยโอ้ย เมื่อกี้จะกี้ชนอะไร เฮ้ย ไปต่อไปต่อ 2,000แล้วผู้ชม 2,000แล้วอ้าย โอ้ยลื่นเกินลื่นเกิน ลื่นเกินไปลื่นเกินไป อะไรอะ ร้านลุงแดงแล้ว ไม่แวะ ไม่แวะ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังจะเข้าสู่140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว 2,500 แล้วคุณผู้ชม ไปอย่างรวดเร็ว โอ้ my god อุ้ย ไปเลยไปเลยจังหวะนี้ หมดยัง เหมือนจะหมดแล้ว โอเค โอ้ย 3,000 แล้วคุณผู้ชม 3,000 แล้ว บ้านแบบนั้นไม่แวะ บ้านอย่างนี้แวะบ่อยมันมักของมันจะไม่ค่อยมีอะไร โอ้บ้านสองชั้นนั้นมีของเยอะแต่ว่าซอมบี้ก็เยอะเช่นเดียวกัน แป๊บนึง ถอยหลังก่อนโอเคไม่แวะละ ไม่แวะละ เฮ้ยไม่มี ตรงนั้นแวะบ่อยมันไม่จะไม่มักไม่มีของ ไปบ้านให้เราคุ้นเคยนั่นดีกว่า โอ้โนมันจะมืดแล้ว มันจะมืดแล้วคุณผู้ชม โอ้ no เฮ้ย บ้านหลังนั้นไม่ค่อยมีของก็ไม่ต้องแวะ เฮ้ยสะพานเจอแล้วคุณผู้ชม เราต้องผ่านไปให้ได้บรา โอ้ยโอ้ย ไม่เป็นไรยังมี เครื่องดันรถอยู่ดีนะเก็บมาด้วย แต่ว่ามันใช้ยังไงหนอ มันใช้ยังไงหนอ มันจะใช้เป็นไหมนะ มันใช้ยังไง เดี๋ยวนะมันน่ายังดันได้อยู่นะ ไม่ต้องใช้ สรุปไม่ต้องใช้ แต่ว่ามันใช้ยังไง เฮ้ เอ๊ะ what คือยังนี่ ว้าว ว้าว งงๆอยู่ก็เก็บไว้ก่อน รู้สึก ฮะ เดี๋ยวรถไหลไปไกลยัง มันไกลจังเลยเนี่ยรถไหลยังไกลเลยจุม โอ้โหไกลเกิน 5,000แล้ว ติดป้ายไหมใช่แล้วติดป้าย โอ้ my lord วัดดวงไปเลยนี่วัดใจไปเลย นี่เขาว่ามันอัปเดตแล้วมันทางมันนี้เยอะขึ้นนะโอ้ยอย่างนี้ก็ easy ไป บ้านหลังนั้น เป็น เหมือนกับกาลาด กาลาดต้องมีของเยอะ เอา ใจมาก แต่ก่อนเดินต้องดูแบบว่ามีซอมบี้เยอะหรือเปล่า เยอะมาก อ้ายเย้ เฮ้ยโย่เฮ้ยโย โย่ โอ้ย แสงนี่มันจ้าเหลือเกิน โอ้โนไม่นะ นี่ โอเคไม่ตามมาคุณผู้ชม เรียบร้อย นี่สิ เอาอีกแล้ว โอเคผู้ชมเรียบร้อย ไปกันต่อ แต่ว่ามัน สว่างจัดเลย โอ้ สว่างเกิน ไปจนสว่างทั้งหมู่บ้าน เปิดทาง เปิดทาง ไปต่อ140หรือยัง มันค้างไงง่าย สงสัยว่ามันต้องเป็นเพราะแรงต้านจากไอ้ไฟแน่ๆเลยเราติดไว้แรงต้านมันเลยไปไม่ถึง140นาที แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าแค่นี้มันก็เยอะพอแล้วนะแต่ว่ามันไปได้ โอ้ no มันก็ไวกันไปหรือเปล่า140มันก็ถือว่าไวนะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เราต้องไปถึง10,000ให้ได้ผู้ชม ไปเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ my god โอ้เกือบแล้ว โอ้ย โอ้ โอ้ ดีกว่ารถเติม Robux บางคันนี่แหละไม่หันเองไอ้นี่มันหันเองไอ้เนี่ย โอ้ย ตึงเกิน โอ้ย โอ้ no น้ำละหมด <gasps> โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god โอ้โห มองไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวก่อนครับพี่ โอ้โหมันช่างจ้าเหลือเกิน มองไม่เห็นอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว มันไหลเองด้วย นะเริ่มงงละตะกี้ทางไหนเนี่ย โอ้โน มาแล้วมันเจออุปสรรคอย่างนี้เนี่ยเอาเราขึ้นมาไหนเนี่ย เอาไปไปไปเรื่อยแล้วไปไหน โอ้ what the hell no ไม่นะ ไม่นะอุตส่าห์ขับมาตั้ง 7,000 เมตร ดันล่วงโอ้ ต่อให้เกิดใหม่รถก็ไม่อยู่นะ โอ้ my god โอเคครับคุณผู้ชมโอ้น่าเสียดายจริงๆเลย ถ้าเกิดอย่างนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สถิติใหม่ 7,000 เมตรบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ